สวัสดีนะคะมาพบกับหน้านะคะ หน้าที่ทางรวยพิชิตเงินล้านนะคะ วันนี้นะคะหน้าก็เอา หวยรัฐบาลไทยนะคะ ก็คือมาลงให้ได้ดูอีกชุดหนึ่งนะคะเนาะชุดนี้ เป็นชุดวัดใจล่างนะคะ หน้าก็จะมาตัดอีกรอบที่สองนะคะเนาะแต่จะเอาเป็นดับเดี่ยวตัดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ตัดออกมาแล้วจะเหลือกี่ชุดนะคะ เพื่อนๆที่พี่เนี่ยค่ะเดี๋ยวมาดูคำเตือนจากช่องนะคะ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศไทยเป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังทางช่องไม่สนับสนุนในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวมารับชมกันเลยนะคะ บนหน้าก็ตัดไปแล้วนะคะเนาะแต่ เดี๋ยวหน้าก็จะวนมาทำอีกนะคะเนาะเพื่อนๆพี่ใช่ อันนี้นะคะ เพื่อนๆพี่ดูนะคะ เด่นล่างนะคะ หน้าก็เด่นไปที่ห้าที่หกที่สี่ที่สามแล้วก็การเจ็ดนะคะเพื่อนๆพี่เนาะ อ่าเดี๋ยวหน้าขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งว่ามัน อ๋อ งวดที่แล้วมันออกลอกนอกใช่ อืม เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ น่าจะเอาดับเดี่ยวนะคะดับเดี่ยวตัดนะคะเพื่อนๆพี่ ดับเดี่ยวนะคะนาคลงแล้วนะคะเนาะเดี๋ยวนะคะ ดับเดี่ยวนี่รู้สึกว่านาคจะลงไปแล้วนะคะ ดับเดี่ยวนะคะเดี๋ยวนะ โอ้ย ดับเดี่ยวนะคะเดี๋ยวนะนาคว่านาคลง นาคลงแล้วนะคะดับเดี่ยว อ๋อเนี่ยค่ะ ดับเดี่ยวนาคแค่ใช้ชุดนี้นะคะเพื่อนๆพี่ เนี่ยค่ะ โอ้อันนี้ไม่ใช่ค่ะเพื่อนๆพี่นาคโทษค่ะอันนี้บนนะคะบนบน นาคหยิบผิดนาคหยิบผิดค่ะขอโทษค่ะขอโทษ เดี๋ยวนะคะ อันนี้น่าจะเป็นล่าง ใช่ไหมเอ่ย อ๋อเนี่ยค่ะล่าง เนี่ยค่ะ นาคจะใช้ดับสามสูตรนี้นะคะ นาคจะใช้ดับสามสูตรนี้คือมาดับเดี่ยวนะคะมีสามมีหกแล้วก็ตรงนี้คือห้านะคะเพื่อนๆพี่ ชุดนี้หลุดหนึ่งงวดชุดนี้ก็คือหลุดหนึ่งงวดแต่ชุดนี้ยังไม่เคยหลุดนะคะ งวดนี้ดับที่ห้างวดนี้ดับที่หกอันนี้ดับที่สามเพราะสรุปแล้วคือมันดับได้สามหลักนะคะเพื่อนๆพี่ดับได้สามหลักนะคะ ดับได้สามหลักเพื่อนๆพี่ดูนะเลขที่นาคเด่นไปนะคะ มีห้าหกสี่สามเจ็ดนะคะ อันนี้มันดับห้านะคะอ่า หก แล้วก็สาม มันดับได้สามตัวเลยนะคะเพื่อนๆพี่ หก ห้าแล้วก็สาม เพราะฉะนั้นเลขในล็อกนะคะมันจะเหลืออยู่หลักสี่ตัวเดียวรอบนอกเจ็ดนะคะเนี่ยค่ะนาคใช้ชุดนี้นะ นาคคิดว่ามันน่าจะดับอยู่นะคะเพื่อนๆพี่นาคใช้ชุดนี้ดับเดียว มามาตัดอีกรอบหนึ่งนะคะเนาะ มาตัดอีกรอบหนึ่งนะคะเนี่ย มันก็เดินโอเคอยู่นะคะเนาะ สูตรนี้ไม่เคยหลุดนะคะ สูตรนี้ก็ไม่เคยหลุดนะคะ แต่สูตรนี้หลุดไปแล้วหนึ่งครั้งสูตรนี้ไม่เคยหลุดนะคะเพื่อนๆพี่เพื่อนๆพี่ดูด้านหลังนะด้านด้านที่หน้าโกงไว้นะคะตรงนี้ไม่ใช่นะ อันนี้เมื่อกี้นี้นาคพูดผิดนะคะอันนี้ยังไม่เคยหลุดนะคะ สูตรนี้หลุดแล้วหนึ่งครั้งสูตรนี้เดินแบบยาวไม่เคยหลุดนะคะ มีสามมีหก อันนี้ดับไปที่ห้านะคะเพื่อนๆพี่มีสามมีหกมีห้านะคะมีสามมีหกมีห้า มีสามมีหกมีห้า น่าใช้ชุดนี้ดับนะคะ สาม ห้า หก มันดับได้สามตัวเลยเหรอคะเพื่อนๆพี่เนาะใช่ไหมเอ่ย มันดับสามตัวเลยนะคะ น่าคิดว่ามันน่าจะอยู่อ่ะ มันน่าจะดับอยู่นะคะเพื่อนๆพี่ เนี่ยดูชุดนี้ชุดนี้ก็ไม่เคยหลุดนะคะเนี่ย อันเนี้ยอันนี้แผ่นนี้นะ แล้วก็เนี่ย อันนี้แผ่นนี้เห็นไหมก็ไม่เคยหลุดแล้วงวดนี้ดับไปที่หก เนี่ยอันนี้ก็ไม่เคยหลุดเนี่ยอันนี้ดับไปที่ห้า อันนี้หลุดแล้วหนึ่งครั้งเนี่ยอันนี้ดับไปที่สาม น่าจะใช้สามตัวนี้ดับเลยนะคะ คือตัดสินใจแล้วก็คือดับเลย ก็คือห้า ห้านี้ดับนะคะหกน่าจะกากบาทไว้นะคะเพื่อนๆพี่ แล้วก็สาม เพราะฉะนั้นหลักเลขนะคะมันจะเหลืออยู่หลักสี่แล้วก็หลักเจ็ดนะคะ จะเหลืออยู่หลักสี่แล้วก็หลักเจ็ด หลักสี่ เดี๋ยวหน้าขอขีดไว้ก่อนนะคะแล้วก็หลักเจ็ด หลักสี่แล้วก็หลักเจ็ด แล้วทีนี้เรา ดับแบบไหนอีกได้มั่งเนี่ย ถ้ารอบนอกนะคะถ้ารอบรอบนอกคือคือหลักเจ็ดนะคะเพื่อนพี่แต่ถ้ารอบในเนี่ยคือคือหลักนี้นะคะเนาะ เนี่ยที่นาควงไว้นะคะ แต่ถามว่าตัวเลขที่ที่ชนชนรอบนอกนะคะเพื่อนพี่ ตัวเลขที่ชนรอบนอกอ่ะ ตัวเลขที่ชนรอบนอกที่นาคบอกว่า อ่าที่ว่าศิษย์ผู้พี่ของนาคท่านแกมาทำให้นะคะเนาะ อืม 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 มันจะเป็นยังไงเนี่ย สูตรมันจะไปทางไหนเนี่ย อืม สูตรมันจะไปทางไหน มันเหลือแค่สองชุดเองนะคะเพื่อนๆพี่ทำรอบนอกอะแต่ตัวเลขมันไม่เหมือนกันเลย แต่อันเนี้ยที่นาคดับออกนี่คือนาคดับตามสูตรนะคะเพื่อนๆพี่นาคดับตามสูตรนะ เนี่ยมันมีสามมีห้า มีหก สามนี่เคยหลุดหนึ่งครั้งแต่ห้ากับหกเนี่ยเดินยาวๆไม่เคยหลุดนะคะห้ากับหก ห้ากับหลักห้าหลักหกไม่เคยหลุดนะคะ แต่สามนี่คือหลุดมาแล้วหนึ่งครั้งนี่ค่ะนาคก็เลยตัดตัดตามสูตรนะคะตัดดับดับห้า ดับหก แล้วก็ดับสามเพราะฉะนั้นหลักเลขมันจะเหลืออยู่แค่หลักสี่ หลักสี่นี่คือยังอยู่ในในล็อกในนะคะหมายถึงว่าล็อกล็อกใน แต่งวดที่แล้วนี่คือมันออกรอบนอกนะคะก็คือสอง แล้วงวดนี้รอบนอกก็คือเจ็ด ตัดออกแล้วนะคะหลักเลขมันจะเหลือแค่นี้เก้าสี่เก้าเก้าสี่ เจ็ดสี่ศูนย์สี่สองสี่หนึ่งสี่ แล้วก็ล็อกเจ็ดนะคะเก้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดแล้วก็หนึ่งเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าใช่ไหม มันจะเก้าได้ไงเนี่ยเก้าใช่ไหมหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เลขมันเหลือสิบเลยเหรอพี่น้องเดี๋ยวนะคะ ใช่ไหม หลัก หลักเจ็ดนะคะเดี๋ยวนะ หลักเจ็ดมันไปทางไหนมั่งเนี่ย โอ้หลักเจ็ดมันมาทางนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆที่พี่เนี่ยเจ็ดหก แต่ทีนี้ว่าเจ็ดกับหกอ่ะหกอ่ะมันดับเนาะก็ไม่ต้องเอา อันนี้สามเจ็ดสามมันก็ดับนะคะเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วคือมันเหลืออีกตัวหนึ่งก็คือเจ็ดเก้า เจ็ดหกนี่คือมันดับไปแล้ว มันจะเหลืออยู่เจ็ดเก้าอีกตัวหนึ่งนะคะ มันจะเหลืออีกเจ็ดเก้าอีกตัวหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ ตัดออกไปแล้วนะคะมันจะเหลืออยู่สิบ ตัดออกไปแล้วมันจะเหลืออยู่สิบ จากที่ว่าเยอะๆนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่สิบนะล็อกล่างเหลืออยู่สิบชุด แต่ถามว่าในสิบชุดเนี่ยมันเยอะไปไหม ถ้าถามในใจของหน้านะคะหน้าก็ยังว่าเยอะอยู่นะคะเพื่อนๆพี่ เลขที่เหลือนะคะจะเหลือตามที่หน้าขีดปากกาแดงด้านล่างนะคะเนาะ แต่ดับนะคะ หน้าก็ใช้เดี๋ยวนะคะ หน้าก็ใช้ดับเดี่ยวตัวนี้นะคะเพื่อนๆพี่หน้าใช้ดับเดี่ยวมีสามมีห้ามีหกนะ ดับเดี่ยวออกนะคะ มีสามมีห้ามีหกเนี่ยค่ะอันนี้หน้าขีดออกนะอันนี้ห้าอันนี้หก อันนี้สามนะคะแล้วหลักเลขมันจะเหลือหลัก ล็อกสี่แล้วก็ล็อกเจ็ด ล็อกสี่มันคืออยู่ในล็อกในนะคะล็อกเจ็ดคือมันอยู่ในล็อกนอก แต่ถามว่าที่หน้าขีดปากกาแดงเนี่ยคือมันเป็นเลขที่เหลือเป็นเลขที่เด่นแล้วนะคะ แต่นะคะแต่นะยังมีแต่แต่ถามว่าในในในสิบชุดเนี่ยที่หน้าขีดปากกาแดงเนี่ยมันยังเยอะไหม ถ้าในใจของหน้านะคะหน้าก็ยังว่าก็ยังเยอะอีก แต่วันนี้แต่วันนี้นะคะ วันนี้คลิปนี้นะคะนาคก็มาตัดให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดู อีกขยักหนึ่งนะคะก็คือประมาณนี้ แต่อีกขยักหนึ่งนะคะเดี๋ยวขอนาคพิจารณาอย่างหนักเลยเพราะว่าตัวเลขเพราะว่าตัวเลขกับอ่าตัวเลขที่ทำไว้นะคะกับสิทธิผู้พี่นาคทำไว้เนี่ย คือตัวเลขมันไม่เหมือนกันเลยนะคะเพื่อนๆพี่แต่จริงๆแล้วน่ะคือถ้าเราเอาครบทุกหลักน่ะ มันเหมือนกันอยู่มันเหมือนกันอยู่ มันเหมือนกันอยู่สองชุด เนาะแต่นาคจะบอกให้นะคะว่าเป็นชุดไหนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวนาคขอเวลาพิจารณานะคะ ขอเวลาพิจารณาอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวแต่รอบนี้นะคะคลิปนี้นาคตัดให้ประมาณนี้นะคะเลขที่เหลือตามที่นาคขีดปากกาแดง ด้านล่างเลยนะคะ เลขที่เหลือตามที่นาคขีดปากกาแดงด้านล่างเลยเดี๋ยวอีกนาคจะวนมาทำคลิปอีกรอบนะคะเนาะก็คือจะมาตัด จะหาวิธีตัดนะคะคือให้มันเหลือน้อยน้อยกว่านี้อีก แต่สิทธิ์ผู้พี่นาคทำไว้เนี่ยคือทั้งหมดอ่ะมันเหลือแค่สองชุดถ้าไปกลับคือเหลือสี่ชุดนะคะ แต่ถามว่าในล็อกเลขเนี้ยมีไหมคือมีนะคะเนาะแต่นาคขอเวลา ขอเวลาพิจารณาอีกหน่อยนะคะเนาะ <laughs> ถ้าตัดดับออกไปแล้วนะคะคือตัวเลขที่สิทธิ์ผู้พี่นาคทำไว้เนี่ยคือมันจะจะหายไปทั้งหมดเลยก็คือ เลขคือมันก็จะไม่ชนกันแล้วแต่เดี๋ยวนาคขอพิจารณาอีกนะคะเนาะเดี๋ยวถ้ายังไงนาคก็จะเอามาทำคลิปให้เพื่อนๆพี่ได้ได้ได้ชมกันนะคะเนาะแต่วันนี้นะคะก็ทำประมาณนี้ก่อนนะคะเนี่ยเลขที่เด่นออกมาก็คือตามปากกาแดงขีดด้านล่างนะคะ เนี่ยค่ะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆพี่เนาะถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะนาคก็ฝากเพื่อนๆพี่นะคะคือกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นแรงใจแล้วก็อันนี้ก็คือตัดรอบที่สองแล้วนะคะน่าจะใช่นะ รอบแรกตัดไปแล้วลงไปแล้วหนึ่งคลิปอันนี้คือรอบที่สองนะคะคือตัดอีกรอบที่สามนาคก็จะมาตัดให้อีกนะคะแต่เดี๋ยวนาคขอพิจารณาอย่างหนักก่อนนะคะเนาะว่าจะเอาตัวไหนคือมาชนแล้วก็ให้ตัวเลขมันออกมาแบบไม่เยอะนะคะเนาะแต่ถามว่าสิบชุดจะเยอะไหม คือมันเน้นได้นะคะเพื่อนๆพี่ล่างคือล่างนะคะล่างคือล่าง บนคือบนของนาคไม่ได้ให้คั่วมั่วซั่วนะคะเพราะฉะนั้นคือมันก็โอกาสนะคะที่มันจะได้คือมีนะคะที่จะได้คะแนนเข้ามานะคะเนาะ อ่าแล้วก็เดี๋ยวนะคะนาคลืมพูดเมื่อเช้านี้อัดคลิปหวยฮานอยหวยลาวนะคะหวยลาวนะคะใครที่กดติดตามนาคนะคะหวยลาวก็เข้าไปนะคะก็เข้าหลักสองนะคะหลักสองแล้วก็ อ่าหลักหนึ่งหรือเปล่าหนึ่งหนึ่งหรือสี่เอ้ยหนึ่งสิ ใช่ไหมใช่สิ สองกับหนึ่งนะคะอ่าหวยลาวของนาคเข้านะคะก็คือสูตรสองนะคะเนี่ยเพื่อนๆด้วยพี่ลองไปกดติดตามชมได้เลยนะคะเนาะแต่ถ้าเป็นส่วนตัวของนาคนะคะเมื่อวานนาคจัดไปตั้งแต่เต็มที่นะคะเนาะ <laughs> คือคือนาคจะพูดบอกอยู่เสมอนะคะหวยหวยลาวนะคะสูตรสองมันเป็นสูตรที่เดินดีแล้วก็มันเป็นสูตรที่แบบว่า คือแบบ ให้นาคได้คะแนนน่ะให้นาคก็ได้คะแนนอยู่ตลอดนะคะเนาะ เพื่อนๆพี่ก็ลองไปดูแล้วก็พิจารณาดูนะคะเนาะถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะหวยรัฐบาลไทยนะคะนาคก็มาตัดให้แล้วนะคะเนาะเดี๋ยวอีกคลิปที่สามนะคะรอบที่สามเดี๋ยวจะมาตัดให้มันเหลือน้อยกว่านี้แต่จริงๆมันมีแล้วนะคะ ในนี้ในนี้มีแล้วในนี้นะคะเนี่ยแต่นาคยังไม่ให้ดูนะคะเพื่อนๆพี่ๆในนี้นาคทำเสร็จแล้วนะคะเนี่ยในนี้ในนี้นะคะคือทำเสร็จแล้วในนี้คือทำเสร็จแล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ ถ้านาคตัดออกนะคะถ้านาคตัดออกตัวเลข ที่ศิษย์ผู้พี่นาคทำไว้ให้เนี่ย คือมันจะหายไปทันที นะคะแต่เดี๋ยวนาคขอพิจารณาดูก่อนนะคะเดี๋ยวนาคค่อยจะเอามาลงให้เพื่อนๆพี่ได้ชมกันนะคะเนาะถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะนาคก็ เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆพี่ฝากเพื่อนๆพี่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นแรงใจแล้วก็ฝากเพจนะคะในเพจในเฟซก็จะเป็นสินค้าที่ที่ร้านนะคะเนาะและช่อง YouTube ของนาคก็จะมีคลิปพระเครื่องสินค้าที่อยู่ในร้านนะคะแล้วก็ไปถ่ายทำสถานที่ หลายๆสถานที่นะคะเพื่อนๆพี่คลิปพระเครื่องจริงๆอ่ะคือพระเครื่องนาคส่งแทบทุกวันนะคะแต่ถ้ามีเวลานาคก็ได้เอามาอัดคลิปแล้วก็อัดคลิปก่อนส่งให้เพื่อนๆพี่ได้ชมนะคะแต่ตอนนี้คือมันก็อย่างว่านะคะเนาะเพราะว่านาคก็ลงสินค้ามาใหม่ได้อีกอย่างหนึ่งคือ เวลามันก็อาจจะไม่มากนะคะเพื่อนพี่เนาะอันนี้ก็พยายามเฉียดเวลานะคะแล้วก็สูตรหวยเนี่ยคือมันเป็นอะไรที่แบบว่าจะต้องพิจารณาให้หนักนะคะเนาะคือคือคือหน้าอยากให้ตัวเลขมันเหลือน้อยแต่จริงๆแล้วถามว่าในใจมีหรือยังในใจมันมีแล้วนะคะเลขอยู่ในใจมันมีแล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเดี๋ยวขอให้นาคพิจารณาดูอีกรอบนึง อ่านะคะเนาะเดี๋ยวนาคจะลงให้ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมอีกนะคะเนาะถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะก็สวัสดีนะคะ